ก็สวัสดีเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้บอกใช้ไอทีก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งเสียงเรียกเข้า หรือว่าตั้งเสียงริงโทน เป็นเพลงเพราะๆหรือว่าเพลงฮิตๆที่เราชื่นชอบบนแอป Messenger ก็จะมาแนะนำวิธีการสร้างและวิธีการลบกันนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย เมื่อเราเข้ามาบนแอป Messenger เนาะก็ให้เรา แตะตรงที่รูปโปรไฟล์ด้านบน แตะเข้าไป ให้เราเลื่อนขึ้น แตะคำว่าการแจ้งเตือนและเสียง จากนั้นก็ให้เราแตะคำว่าเสียงเรียกเข้า เมื่อเราเข้ามาหน้านี้ก็จะเห็น เสียงหรือว่าริงโทนที่ติดมากับเครื่อง บนแอป Messenger เนาะ โดยปกติแล้วเราก็จะกำหนดเสียงเรียกเข้า เสียงริงโทนในนี้ เราต้องการกำหนดเสียงเรียกเข้าอันไหน ก็ ติ๊กเลือกแบบนี้ แต่ถ้าเราต้องการเสียงเรียกเข้าเป็นเพลงเพราะๆที่เราชื่นชอบ ก็ไม่มีให้เลือกบนแอปนี้ ซึ่งเราสามารถเพิ่ม เสียงริงโทนเข้ามาบนแอปนี้ได้ครับผม โอเค ก็ให้เราออกจากแอป Messenger เนาะ เข้าไปที่ ตัวจัดการไฟล์ หรือว่าไฟล์บนเครื่องของเราเนาะ ก็ให้เราแตะเข้าไป เมื่อแตะเข้ามาก็ให้เราแตะคำว่าไฟล์ทั้งหมด เมื่อเราเข้ามาหน้านี้ก็ให้เราทำการเลื่อนหาโฟลเดอร์ริงโทน หรือว่าเครื่องเพื่อนๆมีโฟลเดอร์เยอะก็สามารถ ค้นหาโดยการ search หาได้เลยครับผม ก็ให้เราแตะตรงที่แว่นขยายนี้เนาะ แล้วพิมพ์คำว่าริงโทน เมื่อเครื่องของใครมีโฟลเดอร์ริงโทนก็จะกดขึ้นมาเนาะ แต่ถ้าเครื่องของใครไม่มีเหมือนผมก็ หรือว่าไม่มีโฟลเดอร์แบบนี้ ก็แนะนำให้เราไปสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับ โอเค ก็ให้เรา back กลับมา จากนั้นก็ให้เราแตะตรงที่ 3 จุดด้านบน แตะสร้างโฟลเดอร์ แล้วให้เราพิมพ์คำว่า ringtone โอเค เมื่อเราพิมพ์เสร็จสิ้นก็ให้เราแตะตกลง โอเค เราสร้างโฟลเดอร์ริงโทนเสร็จสิ้นแล้วก็ให้เราไปเลือกไฟล์เสียง หรือว่าไฟล์ริงโทนที่เราต้องการ เพิ่มไปยังบนแอป Messenger ก็ให้เราไปเลือก ไฟล์เสียงจากโฟลเดอร์ที่เราจัดเก็บไว้ เช่นผมจัดเก็บไว้บนโฟลเดอร์ My Music ก็แตะเข้าไป เราต้องการไฟล์เสียง ตัวไหนเพื่อกำหนดเป็นเสียงริงโทนก็สามารถเลือกได้ครับ โอเค จากนั้นก็ให้เราทำการเลือกไฟล์เสียงที่เราจะกำหนดให้เป็น เสียงริงโทนหรือว่าเสียงเรียกเข้าบนแอป Messenger เนาะ ก็ให้เราเลือก แตะเลือก จะเป็น บางไฟล์หรือว่า หลายไฟล์ก็ได้ครับผม เช่นผมจะเลือก 5 ไฟล์เสียง ประมาณนี้เนาะ จากนั้นก็แตะคำว่า ย้ายหรือว่าคัดลอกก็ได้ครับผม ผมจะแตะย้าย โอเค จากนั้นก็ให้เรา back กลับมา เลื่อนหาโฟลเดอร์ริงโทน โอเค เมื่อเราพบแล้วก็ให้เราแตะเข้าไป แล้วแตะคำว่าวาง โอเค เขาก็ จะคัดลอกเพลงของเรา มายังรายการโฟลเดอร์ริงโทนเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค จากนั้นก็ให้เราไปเช็คดู บนแอป Messenger ว่าไฟล์เสียงดังกล่าวได้เพิ่มไปยังเสียงเรียกเข้าหรือยัง ก็ให้เราเข้าไปแอป Messenger แตะโปรไฟล์ด้านบน เลื่อนขึ้น แตะการแจ้งเตือนและเสียง แตะเสียงเรียกเข้า โอเค เมื่อเราเข้ามาหน้านี้ก็จะเห็นว่า ไฟล์เสียง ที่เราเพิ่มเข้ามาจะปรากฏขึ้นมาบนรายการเสียงเรียกเข้าบนแอป Messenger แล้วนะครับ เราต้องการกำหนด เสียงไหนก็สามารถเลือกได้ครับผม เช่นผม จะกำหนดแค่คุณเนาะ ไฟล์เสียงแค่คุณเป็นเสียงเรียกเข้า หรือว่าเสียงริงโทน และกลับมาก็จะเห็น ข้อความด้านล่างตรงเสียงเรียกเข้าเป็นไฟล์เสียงที่เรากำหนดเนาะ และอีกวิธีหนึ่งเราสามารถเพิ่มไฟล์เสียงหรือว่าเพิ่มริงโทนเข้ามายังรายการเสียงเรียกเข้าบนแอป Messenger ได้อีกด้วย ไปดูกัน ก็ให้เราแตะไปยังการตั้งค่าบนเครื่องของเรา ผมจะเข้าผ่านทางลัดนะครับ รูดจอ แตะเข้าไป แตะคำว่าเสียงและการสั่น ให้เราเลื่อนขึ้น โดยส่วนใหญ่แล้วสมาร์ทโฟนที่เราใช้ทุกวันนี้ก็จะมี2ซิมเนาะ ก็หมายถึงเสียงเรียกเข้า1และเสียงเรียกเข้า2ซึ่งเราสามารถเพิ่มเสียงเรียกเข้า บนซิมไหนก็ได้ครับผม ตัวอย่างนี้ผมจะผ่านเสียงเรียกเข้า2เนาะ เมื่อเราเข้ามาหน้านี้ก็จะเห็นเสียงเรียกเข้าหรือว่าริงโทนที่ติดมากับเครื่อง และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเสียงเรียกเข้าที่เราเพิ่มเข้ามาล่าสุดเนาะ หมายถึง เราทำการเพิ่ม ไฟล์เสียงบนโฟลเดอร์ริงโทนเขาก็จะเพิ่มเข้ามายัง list หรือว่ารายการบนเสียงเรียกเข้าโทรศัพท์และ รายการเสียงเรียกเข้าบนแอป Messenger ก็จากนั้นก็ให้เราทำการเพิ่มเสียงเรียกเข้าโดยการแตะตรงที่สัญลักษณ์เครื่องหมายบวก บางเครื่องของเพื่อนๆก็จะขึ้น ด้านบน เช่นเครื่องของผมก็จะอยู่ด้านล่างเนาะ ก็ให้เราแตะเข้าไป เขาก็จะเด้งมาตรงที่หน้าไฟล์เสียง ซึ่งเราจะเลื่อนหา หรือว่า search หาก็ได้ครับผม หรือว่าจะแตะตรงที่3ขีดด้านบนนี้ก็ได้ เช่นผมจะ search หา เพราะว่าผมจำชื่อไฟล์เสียงได้เนาะ search เพลงของพี่อิวก็แล้วกันเนาะ เราต้องการเพิ่มไฟล์เสียงไหนก็สามารถเลือกโดยการแตะให้เป็นแถบแบบนี้ แล้วแตะคำว่าเลือก บางเครื่องของท่านผู้ชมก็จะขึ้นคำว่าเพิ่ม ก็แตะเข้าไป ก็จะเห็นว่าไฟล์เสียงที่เราเลือกได้เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ของผมที่เพิ่มล่าสุดก็เป็นไฟล์เสียงอิวสริกเนาะ โอเค ปรากฏขึ้นมา จากนั้นก็ให้เราไปเช็คดูบนแอป Messenger ว่าได้เพิ่มไปแล้วหรือยัง ก็ให้เราเข้าไปแอป Messenger แตะไปยังโปรไฟล์ด้านบน เลื่อนขึ้นแตะการแจ้งเตือนและเสียง แตะเสียงเรียกเข้า ก็จะเห็นว่าไฟล์เสียงที่เราเพิ่มมาอยู่ในรายการเสียงเรียกเข้าของแอป Messenger แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการลบเสียงริงโทนหรือว่าลบเสียงเรียกเข้าในแอป Messenger หรือว่าเสียงเรียกเข้าบนโทรศัพท์ของเราก็สามารถทำได้ครับผม ก็ให้เราออกจากแอป Messenger เนาะ แตะไปยังตัวจัดการไฟล์หรือว่าไฟล์ เลื่อนหาโฟลเดอร์ริงโทนหรือว่าจะ search หาก็ได้ ก็ให้เราพิมพ์เข้าไป แตะเข้าไป ซึ่งเราสามารถเลือกลบเป็นบางไฟล์ก็ได้ หรือว่าจะเลือกลบทั้งหมดก็ได้ครับผม ถ้าเราต้องการลบออกทั้งหมดก็แตะไปยังสี่เหลี่ยมด้านบน แตะเข้าไป จากนั้นก็ให้เราแตะลบ ไปเช็คดูบนแอป Messenger แตะโปรไฟล์ด้านบน เลื่อนขึ้น การแจ้งเตือนและเสียง เสียงเรียกเข้า ก็จะเห็นว่าริงโทนหรือว่าเสียงเรียกเข้าบนรายการนี้ได้ถูกลบออกหมดแล้วนะครับ โอเค ไปดูอีกตัวเสียงเรียกเข้าบนโทรศัพท์ เสียงและการสั่น เลื่อนขึ้น เข้าเสียงเรียกเข้า 1 หรือ 2 ก็ได้ครับผม โอเค เข้ามาหน้านี้ก็จะเห็นว่าไฟล์เสียงเรียกเข้าหรือว่าริงโทนถูกลบออกไปเช่นกัน โอเค คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้เนาะ เป็นอย่างไรเพื่อนๆและท่านผู้ชมก็ลองนำเอาวิธีเหล่านี้ไปปรับใช้กันนะครับ ได้หรือไม่ได้อย่างไรก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามให้บอกใช้ไอทีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ